เจอตัวจริงแล้วหน่อยนี่คุณพ่ออยู่ด้านหลังด้วยฮะ เออเด็กเริ่มรู้ชอบกล้องจังเลย
ครับผม
ฮัลโหลหน่อยดิฮัลโหลหน่อยเฮ้
อะไรนะ
ยิ้ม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 
เห็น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 ตัวเองหรือเปล่าเห็นตัวเองหรือเปล่า เห็นไหม เออเออเออ รู้ไหมเนี่ยใครคนนี้รู้เปล่าใคร รู้จักไหมคนนี้รู้ไหม
ใคร
แอบยิ้มด้วยอ้าว
มาแล้วลูกเธอ
มิกเลี้ยงไงให้ลูกอารมณ์ดีอย่างนี้ครับพี่มิกครับ
พี่เบนซ์ครับผม
เอาพี่เบนเลี้ยงเหรอ
พี่เบนซ์พี่เบนซ์อารมณ์ดีตลอดเวลาที่ท้อง
เอ๊ะจริงหรือเปล่า
จริงเด้ช่วยหันไปตอบหน่อย
โอ้ ฮัลโหล
ปกติดุแต่ว่าตอนท้องใจดี
อ๋อตอนนี้กลับมาปกติแล้ว
กลับมาปกติแล้ว
ใช่กลับมาเหมือนเดิมแล้ว
เก๋ เก๋ อารมณ์ดีใหญ่เลย
เออได้ได้ได้
รู้งานนะเรานะ
โอ้เป็นไงจับหัวเลยอืมดีไหม
อืม จับเลย
อืม
อืมนะ อืมอืม อืม
ลูกเธอรู้งานจริงๆ